สสแบบพรรคภูมิใจไทยอ่ะอาจจะเก่งในเรื่องการทำงานพื้นที่หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านได้ดีอาจจะไม่ชินกับการที่จะต้องมาอภิปรายในเรื่องที่ยากและซับซ้อนขนาดนี้ในสภาต้องต้องขอเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่า เรื่องสงเรื่องการสู้รบและข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในชายแดนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กัมพูชาต้องการจะทำให้มันเกิด
ครับ
กัมพูชาเนี่ยเขามีปัญหาภายในของเขานั่นคือความนิยมของผู้นำเขาตกต่ำเขามีปัญหาเรื่องประเทศจีนเนี่ยถอนการลงทุนจากประเทศเขาเขามีปัญหาเรื่องเอ่อ ความชอบธรรมเกี่ยวกับการอยู่ในอำนาจแล้ว เขาอยากจะมีประเด็นไปอยู่ในเวทีโลกเพื่อที่จะทำให้ประชาชนในประเทศเขาอะกลับมาศรัทธาในตัวผู้นำอีกครั้งหนึ่ง
เห็น
แล้วสุดท้ายนะคะสิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยรัฐบาลกัมพูชาเป็นรัฐบาลที่ลงเลือกตั้งเพียงพรรคเดียวเพราะยุบพรรคฝ่ายค้านหมดแล้วพวกคนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านลี้ภัยหมดคุณผู้ชม
อยู่พรรคฝ่ายค้าน
เมื่อเขา ครองอำนาจด้วยวิธีนั้นเขาจึงเป็นประเทศที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการเขาไม่ได้เป็นประเทศที่พูดเรื่องการปฏิรูปกองทัพหรือเอ่อยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบ้านเรา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาเป็นประเทศที่เขาจะเอาทหารเกณฑ์ของเขาไปตายกี่ล้านคนก็ได้เขาเป็นประเทศที่เขาไม่จำเป็นต้องแคร์ว่าประชาชนเขาจะอดอยากไหมประชาชนเขาจะมีกินไหมเมื่อเกิดสงครามแล้วประชาชนเขาจะได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนเขาไม่จำเป็นต้องแคร์เรื่องนั้น
อืม
เขาไม่มีสภาผู้แทนราษฎรให้ไปตอบคำถามว่าคุณไปเปิดเกมรบกับเพื่อนบ้านทำไมมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลย เขาไม่ได้อยู่ในสถานะเหมือนประเทศไทยที่จะต้องดูแลประชาชน
มี check and balance เนาะ
เราจะต้องระวังไม่ให้ ประเด็นที่เราอยากปฏิรูปกองทัพหรือพูดเรื่องการลดการเกณฑ์ทหารลงหรือยกเลิกการเกณฑ์ทหารเราไม่ต้องการสูญเสียอเจนดาพวกนี้ในประเทศไทยที่สำคัญเนี่ยเราเป็นกองทัพสมัยใหม่แล้วชีวิตของทหารทุกคนในกองทัพไทยเนี่ยมีค่ารองแม่ทัพภาคที่สองพูดนะคะว่า เขาเป็นกองทัพแบบที่เขาไม่ต้องการให้ กำลังพลของเขาอ่ะสูญเสียแม้แต่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำสงครามโดยไม่จำเป็นอันนี้เป็นจุดยืนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าสสธนาเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้สิ่งที่สสธนาควรจะพูดในสภาคือ
อืม
เราประเทศไทยต้องร่วมกันประนามฮุนเซนที่ละเมิดทุกกฎกติกามารยาทสากลและเป็นฝ่ายยั่วยุเพื่อที่จะให้ประเทศไทยตอบโต้แล้วเอาไปฟ้องประชาคมโลกว่าดูสิประเทศไทยเนี่ยมันรังแกเรา ถ้าประเทศไทยนะคะทำแบบที่สสธนาพูดอะก็คือ ไปใช้ไม้แข็งกับกัมพูชาตั้งแต่แรก วันนี้เราจะไม่เหลือความสง่างามหรือความชอบธรรมที่จะไปยืนยันกับโลกทั้งใบว่า คนที่เป็นอันธพาลคือกัมพูชาไม่ใช่เรา
ครับ อืมครับอย่างที่คุณแขกบอกไปว่าในเมื่อประเทศเขาไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงมีการยุบพรรคฝ่ายค้านรวมถึงการไล่ปิดสื่อมวลชนดังนั้นเนี่ยสื่อที่ออกมาอย่างต่อเนื่องในประเทศกัมพูชาก็จะเป็นสื่อที่เอ่อเป็น
ใช่
propaganda หรือว่าอวยรัฐบาลพูดกันตรงๆและมันก็ไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่ามันถูกมีการ set agenda มันก็เลยทำให้มีการถูกตั้งคำถามกันว่าทำไมการรายงานสื่อของบ้านเราเนี่ยช้ากว่าเขา